อันนี้มันน้ำยาอะไรอะคะหอม
เอา เอา
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
เห็นอะไรเห็นอะไร
เห็นตัวเห็นตัว
โอ้
คนที่ใช้มือถือและแท็บเล็ตกดติดตามให้ผมด้วยนะคะ สามหมูซ่า
มันสุดๆว้าวไปไหนดีทางไหน ทางนู้นสิ ทางนี้แหละเดินสิตรงไหนมีอะไรบ้าง
น้องหอมพี่อยากเล่นบอลจังเลย
น้องหอมไม่ชอบเล่นบอลน้องหอมชอบเล่นตุ๊กตา
โอ้เล่นแต่ตุ๊กตา
ก็น้องหอมเป็นผู้หญิงนี่
งั้นพี่อยากได้น้องผู้ชายละ
พี่น้องก็ให้แม่ท้องน้องอีกคนสิ
เดี๋ยวพี่ไปบอกแม่ว่าพี่จะได้ผู้ชายอีกคนนึง
แม่ยอมท้องให้พี่น้ำใช่ไหม
กระโดดขึ้นไปกระโดดอ๋อ อ้าวมาอยู่ที่เดิม
ใครเอาอะไรมาวางไว้หน้ารถเราเนี่ย
ทำไมเล่นยากจังอุ๊ยอะไรอ่ะขัดจังหวะมากเลยแม่กำลังเล่นเกมอยู่อ่ะ
คุณแม่ครับ หนูอยากได้น้องผู้ชายใหม่ครับ
น้องผู้ชายใหม่ที่ไหนล่ะจะไปเอาได้ไงล่ะพอแล้วแค่นี้ยุ่งวุ่นวายเสียเวลาเล่นเกมจะตายอยู่แล้วถ้ามีน้องนะ แม่ก็ต้องไปท้องท้องแล้วก็ต้องนอนแบบต้องพักผ่อนเยอะๆจะมีเวลาเล่นเกมมาต้นน้ำ
คุณแม่ครับ
อะไรลูกก็บอกว่าจะเล่นเกม บอกไม่ท้องไม่ท้องไง
หนูอยากได้น้องใหม่ครับเพราะหนูอยากให้น้องเล่นบอลครับ
น้องเล่นบอลก็น้องหอมไง
น้องหอมไม่เล่นครับ
น้องหอมทำไมไม่เล่นกับพี่ล่ะ ฮะเนี่ยแม่เล่นเกมคนเดียวได้เลยพี่น้ำก็เล่นบอลคนเดียวไม่ได้หรอ
น้องหอมบอกแล้วพี่น้ำแม่ไม่ท้องให้หรอกแม่ชอบติดเล่นเกม
ทำไงดีอ่ะหรือว่าให้พ่อท้องดี
อีขวดอะไรเนี่ยหน้าตาแปลกๆน้ำมันเขียวๆแปลกมากเลยเนี่ย
พ่อเป็นผู้ชายพ่อจะท้องง่ายพี่น้ำ
นั่นสิพ่อเป็นผู้ชายนี่น่ะ
เออมันแปลกดี สีก็สวย แปลกจังอะไร เอ๊ มีอะไรอยู่ข้างในด้วยนี่ ตัวคน โอ้ยแปลกจังเลย ไหนลองดมซิหอมไหม
เสียงอะไรอะต้นน้ำพ่อหอม
หนูก็ไม่รู้อ่ะ
ดังมาจากหน้าบ้านเราอะ คล้ายๆเสียงกับ อะไรนะ เหมือนควายออกลูกเลยนะ เสียงที่เราได้ยินน่ะ หน้าบ้านเราอะ ที่คล้ายๆเสียงกับ วออย่างเงี้ยแล้วก็หายไปเลยอะ ก็ไม่มีอะมีแต่เสียงนกเราร้องนี่ เฮ้ย อันนี้มันน้ำยาอะไรอะคะหอม เฮ้ยออกมาไกลๆก่อน น้ำยาอะไรไม่รู้ได้ไงอะเฮ้ยน้องหอมอย่าจับนะอย่าดมนะเผื่อเป็นน้ำยาอันตราย
ผมไม่ดมหรอก
ไม่เอา เอาแล้วนี่รองเท้าใครอะ ฮะ เฮ้ย นี่มัน พ่อ แล้วพ่อมานอนอยู่ตรงนี้ได้ไงเนี่ย และนี่คืออะไรอะ เฮ้ย
ได้เหรอ
ทำไมพ่อเป็นแบบนี้อะ
เป็นอะไร ฮะ
อ๋อ
โอ้ย
เป็นไม่ได้ไงอะพ่อ
ท้องพ่อ
ใช่
พ่อท้อง
ใช่
ท้องได้ยังไง
ใช่ ต้นน้ำมันคือความฝันของต้นน้ำใช่ไหม ต้นน้ำอยากมีน้อง พ่อก็ท้องให้ต้นน้ำได้แล้ว พ่อไปท้องได้ยังไงเนี่ย
ไม่รู้ท้องได้ยังไงเนี่ย เฮ้ยหรือว่า
หรือว่า
นี่พ่อไปดม
อุ๊ย
เฮ้ยนั่นไงแม่บอกแล้ว
น้ำยานี้แน่เลยที่พ่อดม
มาใกล้ๆน้ำยาอันตรายเดี๋ยวน้องหอมท้องนะ อ๋อ ต้นน้ำอยากมีน้องอยู่แล้วใช่ไหมล่ะ งั้นก็เป็นสิ่งที่ดีใช่ไหมที่พ่อท้องใช่ไหม โอเคงั้นเดี๋ยวเราไปดูแลพ่อกันดีกว่าไปเลย แล้วพ่อมีอาการแพ้ท้องไหมจะอ้วกเวียนหัวอย่างเงี้ยมีไหม
ไม่
ไม่มีเหรอ ส่วนมากคนท้องก็จะแพ้ท้องนะคะน้องหอมตอนที่แม่ท้องน้องหอมแม่ก็แพ้มากเลยแล้วพ่อเป็นไงบ้างอยากอะไรบ้าง
แต่พ่ออยากเตะบอล
อยากเตะบอล
อยากจะเตะบอล
แล้วเตะได้ไง มันท้องอยู่ใหญ่ขนาดนี้นะ
ได้ไม่เป็นไร ไม่รู้ว่าพ่ออยากอ่ะ
จะดีเหรอเนี่ยแย่งของพ่อเลย
เร็วเร็วเร็ว
แย่งเลยแย่งเลย เอาละ แม่เล่นไม่ไหวแล้วแม่วิ่งไม่ไหวแม่นั่งรอนะ
เร็วเร็วมา
เอ้ยแย่งเลยแย่งเลย
พ่อเหนื่อยพ่อเหนื่อยอยากกินเป๊ปซี่
เหนื่อยเหรอ อยากกินเป๊ปซี่เหรอ
อยากกินเป๊ปซี่จังเลยมาม่าด้วยนะ
มาม่าช้างน้อยอีกแล้วเหรอ
มาม่าช้างน้อยด้วย
เฮ้ยหนูเป็นคนหยิบเอง
ช้างน้อยน่ารัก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 หิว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 มาแล้วมาแล้วช้างน้อยด้วยเป๊ปซี่ด้วย
อ่ะน้องไปหยิบมา
โอ้ย
โอ๊ย
โอ้ยโอ้โหซ่ามากเลย
โอ้โห กินเข้าไปจะดีเหรอเนี่ย มันแก๊สมันเยอะนะพ่อ
ได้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 กำลังอยากหิว
โอ้ย เดี๋ยวลูกพิกลพิการไปทำไงล่ะ
<laughs>
มันจะดีเหรอ
มาม่าก็ได้
อันนี้อีก เขาบอกว่าท้องมันจะอืดนะ
เอามานี้หิว
คนท้องอะไรกินเป๊ปซี่กินมาม่า
อร่อยมากอร่อยมาก
แต่น้องก็ตายอีก
โอ้เดี๋ยวน้องก็ตายทำยังไงเนี่ยห้ามก็ไม่ฟัง
ไปเล่นบอลกันต่อเร็วเร็วไป
ยังจะเล่นต่ออีกเหรอ
ต้นน้ำเร็วเร็วน้องอยากเล่นเร็วสิ
ลูกก็เหนื่อยหมดแล้วเนี่ย
ลุกมา เร็วเร็วเร็ว
พ่อจัดแรงๆเลยครับ
พี่น้ำพ่อล้มอ่ะ
นั่นสิพ่อล้มนี่
ตายแล้วพ่อเป็นอะไรเนี่ย บอกแล้วว่าไม่ให้เล่นบอลไม่ให้เล่นบอลต้นน้ำข้าวหอมไปดูพ่อเร็ว
พ่อจะคลอดไปเนี่ย
เป็นอะไรอะ
ปวดท้องลูกหลมโอ้ย
จะคลอดเหรอ
โอ้โหป
เฮ้ย
วดจริงๆโอ้
พ่อจะคลอดแล้วน้ำหอม
โอ้โอ้โอ้
ทำไงดีอะ
นะ เจ็บแล้วพ่อ
งั้นทำคลอดต้องหอมไปอยู่ฝั่งนู้น
เจ็บพอแล้วโอ้
ต้องหอมอยู่ฝั่งนู้นพี่น้ำอยู่ฝั่งนี้
พอแล้วมั้งเนี่ยโอ้ โอ้ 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 โอ้ยโอ้ยโอ้
พ่อเบรกแรงๆแรงกว่านี้อีก
โอ้ โอ้
อีกนิดนึงอีกนิดนึงเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้ เห็นไรเห็นไร
เห็นตัวเห็นตัว
โอ้
นั่นแหละนั่นแหละใกล้แล้วเนี่ยเห็นแล้วเห็นหัวแล้วเห็นหัวแล้ว ออกแล้วออกแล้วออกแล้ว
ลูกพ่ออยู่ไหน
อยู่นี่
ไอ้ ลูกพ่อ
ใช่ใช่ลุกขึ้นมาดูลูกแล้ว
โอ้ย
โอ้ลูกพ่อประหลาดมากเลยมีปีกด้วย
เฮ้ยทำไม พ่อมีปีก
ใช่หรือเขาเรียกว่า bird เหรอ
เบิร์ด
ใช่ใช่ลูกพ่อเป็น bird อะ
พ่อทำไมเป็นลูกนกอะเนี่ยฮะ
พ่อนี่ท้องลูกประหลาดอีกแล้ว
ไป
กลายเป็นลูกนกเลยแฝดเลย
แฝ ดด้วยเอาลูกพ่อมา
เอาไปเลย
โอ้
มีผู้
บิน
โอ้
หญิงกับผู้ชายนี่
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวออกมาปุ๊บขี้ปั๊บเลยนะ
พี่ปั๊บเลยเอาบินเลยลูกบิน
ขี้นิดเดียว
บิน
เขาบอกว่าถ้ากินขี้ลูกอะแล้วจะฉลาด
เอง
บินเลยลูกพ่อ
ขี้เลย ไม่ได้ดิถ้าบินไปแล้วเขาจะหากินไม่เป็นไงต้องให้กินนมก่อน
กินนมกินนมกินนมลงลูกพ่อแล้ว
กินนมกินนม
ออกลูกเป็นนก
น่าจะหิวนมมาเนี่ยเพิ่งออกมา
กินเลยค่ะ
ชอบไหมคะอุ้ยน้องน้องหอมน่ารักมากๆเลยค่ะ
เอาค่ะ
ดูดิหัวเขียวเลยใช่ไหมคะตัวนี้ขาว
ตัวนี้
ตั้งชื่ออะไรตั้งชื่ออะไรแล้ว
ด้วย ตั้งชื่ออะไรคะ
ฟ้าใส
ฟ้าใส
ตัวนี้ชื่อฟ้าใส
ใช่
อันนี้เขียวปี
ตัวนี้ชื่ออะไร
ก้อนเมฆ
อันนี้น้องเขียวปีไหม
ไม่ใช่
ตัวไหนฟ้าใสคะ
นี่คือฟ้าใสอันนี้
เอาฟ้าใสตัว
อันนี้ฟ้า
ก้อน
นี้
ใส
เมฆอันนี้ฟ้า
อ๋ออันนี้ก้อนเมฆกับฟ้าใส
ก้อนเมฆกับฟ้าใส
โอ้ แจ๋วมากเลยสองตัวก้อนเมฆกับฟ้าใส ตอนนี้นะคะพี่ต้นน้ำกำลังเลี้ยงน้องอยู่นะคะ น้องของต้นน้ำซนมากเลย หายไปไหนแล้วนะน้อง น้องฟ้าใส ดูสิอยากหาแต่พี่นะเนี่ยพี่น้องเขาช่วยกันเลี้ยงน้องเองเลยนะโอ้โห
พอคลอดให้ใหม่เอาไหม
โอเค
เดี๋ยววันหลังพ่อคลอดมาอีกนะ
ให้อีก10ตัวเลย
แล้ววันนี้นะคะพวกเรานะคะต้องขอตัวไปเลี้ยงน้องกับเลี้ยงลูกก่อนนะคะเพราะว่าน้องออกมาน่ารักมากๆเลยค่ะทุกคนอย่าลืมกดติดตามช่องสามหมูซ่าด้วยนะคะ
เป็นถนนเลยอะแม่
บ๊ายบายก่อนบ๊ายบายเพื่อนก่อนบ๊ายบาย
บ๊ายบาย